มาจ้า มื้อนี้กินตำแตง อุ๊ย ฮอต มัน ปลาร้า นี่คือพระเอกของเรา กับจิ้งหรีดเด้อเนี่ย บ่แม่นแมงวัน ลูกข้อยเห็น ลูกข้อยว่าแมงวัน ไม่ใช่แมงวัน หวานน้ำกัน <coughs> ให้ขนมเส้นพร้อม ตำแตงใส่ขนมจีน บ่ใส่ดอก เอามาส่งใส่ อันนี้จะเป็นเห็ดที่ไก่ไปเก็บมื้อนี้ ฝนตก ไปเก็บได้สามสี่ดอก กะหล่ำลวก ลวกขนมเสียงบ่ได้จับหัว ให้ก่อนเผ็ด โอ้ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บมื้อเช้า ต้มแซ่บเอ็นแก้ว ผัก เผ็ดสะใจ มันสิฉีกปลาแดก คุณน่ะ หวานแบบ เป็นเด็ก